สวัสดีครับท่านผู้ชม พาไปดูคูโบต้านะคูโบต้าเกี่ยวข้าวพลายงามนะครับ
เดี๋ยวอุ้มนึงพอดี
รถคันนี้เพิ่งจะออกมาได้ประมาณยี่สิบวันครับประมาณยี่สิบวัน
บ่บ่ค่อยหลายปานใด
โห เดี๋ยวจะพามาดูครับว่าคูโบต้าเขาเกี่ยวข้าวพลายงาม
เท่แล้ว
ถามคนขับเขาบอกเกี่ยวไม่ยากนะตัวนี้เขาว่ารุ่นนี้เกี่ยวดีเลย
พี่จะสตาร์ทเครื่องดูข้างในก็ดูได้เลยนะ
ไม่เป็นไรไม่ไม่เป็นไร ดี ซี ร้อยแปดสิบครับ น่าจะตัว อันนี้ตัวใหญ่สุดเลยป่ะครับเนี่ย
เม็ดดำนี่หลายบ่บ่บ่หนาหลายนะ
คนขับขึ้นไปข้างบนนะเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับท่านผู้ชม
โอ้เม็ดดำ
ตู้แอร์ด้วยโอ้โหเย็นฉ่ำเลย
ออกมา
โอ้โหคูโบต้าเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ธรรมดานะท่านผู้ชมดูดิ
ตรงไหนอ่ะ
รถใหญ่ ไอ้ตรงบริเวณนี้รถใหญ่ยังไม่ลงมาเลยนะครับรถใหญ่ยังจอดจอดอยู่เลยครับ รถใหญ่จอดรอรอรอเวลาเกี่ยวอยู่เลย คูโบต้าลงแล้วลุยแล้วนะครับ ประมาณสี่สิบไร่มั้งเพิ่งจะอุ้มแรกนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูคูโบต้าเขาเกี่ยวดิเขาเกี่ยวได้ยากเหมือน เขาจะเกี่ยวยากหรือเกี่ยวง่ายฮะข้าวพลายงาม ไม่ธรรมดาเลย
ถอยหลังลงมาเลยลูก ไหนล่ะน้ำมัน คอยบอกเจ้าเหมือนเจ้าว่าแปลรถแปลน้ำมันมาใส่รถเกียวน้ำแปลมาสามพัน น้ำมันเบิดแล้วไปจะลงไปเกี่ยวอีกจังหน่อย เอา เนี่ย ไปแม่ก็บอกว่าน้ำมันน้ำมันอยู่
ไอ้นี่อันนี้ตัวใหญ่ใหญ่สุดเลยไหมเนี่ย
ครับ
ใหญ่ที่สุดในบริษัท
ครับใช่
คูโบต้าเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ มันออกเขาออกรุ่นแรกมาคอมเล็กมันติด
อืม
แต่ไปเจอตัวนี้ไปดีปีนี้เกี่ยวข้าวได้ดี
อ่า อันนี้รถมาจากที่ไหนรถที่ที่นี่ครับ
อ่าผมซื้อมาจากสิงห์บุรี
ไม่ไม่ เท่าแก่
ใช่ใช่ที่นี่
นะนะคนคนที่นี่ใช่ไหม
ผมเองนี่แหละ ครับใช่ แต่ร้อยห้าไม่จบร้อยห้าเคยเกี่ยวเกี่ยวได้แต่ติดเหมือนกัน
ติติดไหนติดคอเหรอครับ
ครับติดคอเดี๋ยวติดคอมั่งติดตู้มั่งแต่คันนี้ไป
อืม
ได้ปีนี้ เกี่ยวได้เกี่ยวดีด้วย
บายเลยนะ
แล้วข้าวเขาสะอาดข้างบนไม่มีไม่มีตอไม่มีอะไรเลย
อ๋อครับผมเดี๋ยวไปท่านผู้ชมเดี๋ยวรอรอดูตอนเกี่ยวครับ จะไปเลยไหมครับเนี่ยหรือว่าไงไป
ครับไปไป
ขึ้นได้ไหม ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดินตามไปก็
ได้ แอบได้อยู่นะพี่
ฮะ
แอบได้อยู่เดินไปแล้วค่อยลงไปอยู่นู่น
ได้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 ไป เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนะเดี๋ยวไปลงถ่ายข้างล่างครับ ปิดประตูได้ไหมล่ะ
ได้ครับขึ้นมาเลย
อ่าได้
มันมันไม่มีปัญหาหรอกปิดประตูให้ผมด้วย
โอ้โห อะไรครับเดี๋ยวไปลงที่ที่นู่นครับที่ตรงที่เกี่ยวนะท่านผู้ชม โอ้แอร์เย็นฉ่ำเลยครับ รถใหญ่ยังจอดอยู่เลยนะครับคูต้าลงครับลุยแล้วนะครับท่านผู้ชม ลงได้กี่วันนะครับเนี่ย
เพิ่งลงวันนี้ครับ
อ๋อเพิ่งจะลงทุ่งวันนี้เลย
ครับเพราะว่าตรงนี้เขาเกี่ยวเสร็จแล้วนาเรามันข้ามได้ตรงนี้เราก็เอาเลย
อ๋ออยู่ นี่นาเราเองเหรอด้วย
ใช่ใช่
มีนาไหมครับข้างล่าง
ไม่มีนะมันจะมีอยู่ช่วงล่างแต่ผมตัดบนก่อนน้ำมันจะหมด
อืม
แล้วว่าจะเข้าน้ำมันมาแล้ว
กินน้ำมันไหมไร่นึงประมาณกี่ลิตรเนี่ย
ถ้าเป็นข้าว เกี่ยวยากๆหน่อยก็น่าจะร้อยร้อยหน่อยๆประมาณร้อยยี่สิบต่อไร่
ร้อยร้อยร้อย ค่าน้ำมันนะนะ
ครับ ประมาณเพราะว่ามันมีมันมีตู้แอร์เสริมมา
ก็พอ อืม
รถวันหนึ่งมันจะกินน้ำมันอยู่ประมาณสามพัน สามพันมันจะเกี่ยวได้อยู่ประมาณวันละสามสิบสามสิบสาม สามสิบห้าไร่แล้วแต่ยากง่าย
อ๋อก็ประมาณสามลิตรกว่า
ครับ
ครับข้าวข้าวก็พอรถใหญ่นะ
ก็พอกันแต่ถามว่า จะไปดีเหมือนรถใหญ่ไหมเราเราว่ามันมันก็ไม่ดีเหมือนรถใหญ่นะแต่ว่าผมว่าผมชอบคูโบต้า แต่คันเก่าไม่ชอบอ่ะร้อยห้าแรงผมซื้อมา นี่เพิ่งขายไปมาเอามาลองคันนี้แล้วก็เพิ่งลองวันแรกด้วยแล้วคิดว่ามันไปดีแหละ
อืม
เพราะว่าร้อยห้าปีที่แล้วเกี่ยวแปลงเนี่ย แต่เกี่ยวไม่ไม่ได้เดี๋ยวติดมันจะติดคอเนี่ยคอคอเนี่ยมันจะกว้างขึ้นของร้อยคอร้อยแปดนะ
อ่า เนี่ยนะ
ครับใช่แล้วก็พวกสายพานเขาเปลี่ยนเป็นสองตัวหมดเลยใหญ่ขึ้นแล้วก็ใช้สองเส้นหมด
สายพานสายพานตู้อะไรเนี่ยเหรอ
ครับใช่ใช่เขาจะปรับมาของเขามันมันจะดีกว่าผมว่าจบร้อยแปด
อ๋อ
แต่ร้อยแปดตัวแรก ไม่ไม่ได้ลองนะเขาว่าปีที่แล้วร้อยแปด ตัวแรกเนี่ยเขาบอกช่างเขาบอกร้อยร้อยแปดตัวเนี้ยจบ เดี๋ยวรอดูกันแล้วกัน
ครับ
แต่ผมว่าน่าน่าจะจบ
ปากนี่มันกว้างเท่าไหร่เนี่ย
ในปากเนี่ยผมว่าน่าจะ
ประมาณสองเมตรสองเมตร
สองเมตรกว่าครับ
เนาะกว่าเนี่ย
น่าจะสองเมตรเก้าสิบ สองเมตรเก้าสิบห้าเพราะเทเลอร์มาสองเมตรเก้าสิบห้าไอ้ตัวนี้มันยังล้นผมว่าก็มีสองเมตรกว่า
โอ้ ดูแล้วก็ ก็เล็กกว่ารถใหญ่ก็ไม่เท่าไหร่เนาะ
ครับไม่เท่าไหร่
ก็ไม่ไม่ไม่กี่ใบมีด
แต่ถ้าเกิดว่าเกี่ยวนาปังวันหนึ่งผมหกสิบไร่ไปสบายเลย
อ่า
เนี่ยตัวเนี้ย แต่ติดที่บ้านเราไม่ค่อยมีนาปังให้เกี่ยวไง
แล้วจบนาปีก็จอดเลยไม่ได้ไปไหนต่อ
มีนาปังต่อที่บ้านสร้างครับ
อ๋อไปบ้านแถวบ้านสร้างใช่ไหม
ครับเดี๋ยวไปบ้านสร้างต่อปีนี้เขาไปหางานที่บ้านสร้างไว้แล้วรอดู
อ๋อ
ผมคิดว่ามันไปดีอ่ะ ผมก็เลยลอง
อ๋อแปลงนี้ใช่ไหมครับเนี่ยอ๋อ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวผมลงเลยก็ได้ครับ
ครับครับ
เดี๋ยวจะเกะกะ
อ้าวได้ แต่ฝุ่นเยอะ
กี่ไร่วะเนี่ยสี่สิบป่ะ
น่าจะสี่สิบหกนะนาแปลงนี้แต่ไม่เสร็จหรอกเพราะว่าวันนี้ผมมาสายแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวไปดูข้างล่างนะขอบคุณมากนะครับพี่
ครับครับครับ
รถยี่สิบกว่าวันนะท่านผู้ชม โอ้สี่สิบไร่ครับวันนี้ ถ้าเป็นนาปังเขาบอกว่าวันละ ห้าหกสิบไร่สบายๆเลยนะเพราะว่าปากเนี่ยมันเกือบไปเท่ารถใหญ่เลยนะ โอ้แต่ก็ดูใหญ่นะมาดูใกล้ๆ อ่าท่านผู้ชมดูดิคูต้าเกี่ยวข้าวไฟงามครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาแล้วนะครับไม่ธรรมดาแล้ว <laughs> เออ จริงนี่เหมือนเขาว่าเลยครับไปไม่มีสะดุดเลยนะท่านผู้ชม แต่รถอาจจะโดดผมว่าน่าจะน่าจะโดดกว่ารถใหญ่หน่อยนะ ผมว่าคูโบต้าเนี่ยมันก็มีปัญหาเรื่องผมขอตินะเรื่องปัญหาเรื่องช่วงล่างนะ ปัญหาช่วงล่างคือมันสั้นนะครับ พอสั้นหน่อยแล้วก็พอสั้นๆแล้วมันไปเจอที่ไม่เสมอแล้วมันโดดทำให้โดดโดดกว่ารถใหญ่เนาะ การ balance ช่วงล่างผมว่ามันดูเล็กไปหน่อย แต่ว่าช่วงบนเขาก็โอเคนะครับ อันนี้อาจจะขวางที่ไถอยู่นะครับเดี๋ยว ไม่รู้ว่าเขาเกี่ยวเขาจะเกี่ยวเกี่ยวตัดงานเหมือนรถใหญ่อะเหมือนรถเกี่ยวใหญ่เขาเกี่ยวกันหรือเปล่า นี่ได้สามรอบแล้วนะครับ โอ้โห ไม่มียังไม่มีรถลงเลยนะท่านผู้ชมดูดิดูทุ่งนาดิ เป็นพันๆไร่นะเวิร์กเนี่ย เป็นพันๆไร่เลย มีคูโบต้าเกี่ยวอยู่คันเดียวนะครับ ตัดงานนะครับ ตัดตามขี้ไถนะ เกี่ยวขวางขี้ไถก็เกี่ยวลำบากครับโดดนะครับ เนี่ย เกี่ยวตามขี้ไถนะครับ ไม่เมื่อกี้ก็ลืมถามเรื่องราคาครับไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่แล้ว ผมว่าน่าจะเกือบเกือบเท่ารถใหญ่นะ แต่อาจจะไม่ถึงสองนะครับ โอ้ เป็นไงครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้โหสุดยอดจริงครับ คูต้าลุยข้าวพายงามครับ โอ้โหไปดีนะท่านผู้ชมไปได้เรื่อยๆครับ นะครับท่านผู้ชมฟาง ข้อดีของฟางไม่บินคือแบบนี้นะครับท่านผู้ชมฟางไม่เข้าข้าวนะครับลมแรงนะแต่ฟางไม่เข้าข้าวเลย ก็เกี่ยววนก็ได้นะครับ เกี่ยวสลับก็ได้นะครับ โอ้โหจริงเหมือนเหมือนเหมือนเขาว่าเลยครับจริงเหมือนคนขับว่าเลยคล่องนะครับ ปัญหาช่วงล่างคือรถรถรถจะต่ำไปนิดนึงครับรถต่ำแล้วก็ช่วงล่างสั้นนะฮะ ถ้าคูโบต้าทำช่วงล่างใหญ่ๆเหมือนรถใหญ่เนี่ยโอ้โห ผมว่าน่าจะตีตลาดแตกเลยนะครับ พอเริ่มมีน้ำก็เกี่ยวยากครับก็เริ่มซังหัวจรวด ซังใบมีดนะครับ รถใหญ่ก็เป็นนะท่านผู้ชม รถใหญ่ก็เป็นเนี่ยถ้าถ้าเริ่มมีน้ำข้าวมันจะเริ่มเหนียวแล้วมันจะสางมาหมดเลย ข้าวจะดีนะครับตรงที่มีน้ำอ่ะจะสางมาหมดเลยทั้ง ทั้งต้นทั้งโคนข้าวทั้ง สางสางหมดเลยถ้าใบมีดตัดไม่ดีก็นะครับซังครับซังหัวจรวดซังใบมีด รถใหญ่ก็เป็นนะครับ โอ้หน้ายกเร็วนะครับ ระบบหน้าเขาเร็วนะท่านผู้ชม ระบบยกขึ้นยกลงนะครับ อ้าว ติดตู้แล้วมั้งครับท่านผู้ชม ติดตู้หรือเป็นอะไรเครื่องน็อกเลย นี่นะครับข้าวไฟงาม น่าจะติดตู้นะครับ
ไม่ไหวร้อยห้าร้อน
อ่าเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวนี่เออมาเติมน้ำมันก่อนนะน้ำมันหมด
ครับครับ
เอามาดูระบบกันนะท่านผู้ชมผมเพิ่งรู้นะระบบไออันนี้ตัวนี้อะไร
ตัวนี้ยกตะแคงซ้าย ตะแคงซ้าย
อ๋อเอียงซ้ายรถรถสามารถเอียงซ้ายเอียงขวา
ครับเนี่ย อ่าแล้วแต่เราเราจะปรับใช้ก็ได้ แต่ถ้าถ้าเป็นตัวนี้เป็นออโต้
อ่า อ๋อ
มันจะแทนน้ำหนักของมันเองครับถ้าในในปากเกี่ยวหรือตัวรถตัวข้างใดข้างหนึ่งมันเอียง
โอ้ โหดูครับ
ปากมันจะเสมอตลอด
เออท่านผู้ชมคือว่าถ้าที่ไม่เสมอเนี่ยถ้าเรากด
ครับ
auto ปุ๊บมันจะมันจะปรับ
ใช่ รถ
auto โดยอัตโนมัติเลย
ใช่ ครับมันจะแทนของมันเอง
ให้ให้หน้ามันเสมอ
ใช่
อ๋อแล้วรถนี่มันสามารถเขายืดได้ด้วยนะ
ยืดได้
เออคือว่าทำให้สูงก็ได้ทำให้ต่ำก็ได้นะครับแล้วแต่ครับแล้วแต่พื้นนานะครับแล้วแต่อยู่ที่เรา
หดได้ ครับ ครับ แต่ในในความยกสูงคือเวลาในกรณีบางทีมันติดลมเราไปไม่ได้เราบางทีขยับ ยกขึ้นห้าสิบเซนมันก็ไปได้
โอ้ได้ห้าสิบสูงสุดได้กี่เซนนะ
ถ้าพูดถึงนะผมว่าเดี๋ยวต้องลองลองลงไปดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาข้าวปล่อยออกแล้วกัน
อ๋อ ครับผมครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวลองลงไปดู แต่ว่าระบบมันก็ มันก็ดีคนละอย่างกับรถใหญ่
อืม โอ้ระบบระบบเยอะนะท่านผู้ชม เนี่ยครับท่านผู้ชม โอ้ยืดได้ท่านผู้ชมดูดิยกขึ้น เขาบอกเขาเคยยกห้าสิบเซนนะครับ อ่าฮะ โอ้แจ๋วแจ๋วครับ มันยกเนี่ยฮะเอียงซ้ายเอียงขวานะท่านผู้ชมเนี่ย ระบบสมดุลเขาด้วยนี่นี่เอียง อันนี้เอียงซ้ายอยู่ เออ โอ้โห ระบบเขาแน่นอนจริงครับท่านผู้ชม นี่นะครับถ้าที่ไม่เสมอ ถ้าที่มันเอียงเขาก็ปรับสมดุลเนี่ยปรับปรับได้ ปรับลงแล้วเท่าให้เท่ากันแล้วครับเนี่ยเท่ากันแล้ว หรือเราจะกด auto ก็ได้ auto ก็เกี่ยวไปแล้วก็กด auto เลยเขาระบบเขาจะทำงานของเขาเองเลย คือเราไม่ต้องเราไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรเลย โอ้แน่นอนจริงครับ สุดยอดเลยครับ แล้วระบบเนี่ย ขยกโชว์เลย โอ้ยเห็นไหม โอ้ ยังแจมอ่ะ ไอ้ตอนแรกผมคิดว่ามันยกขึ้นแค่แค่ช่วงช่วงตู้ไม่ใช่นะครับยก แท็กนะครับ ตั้งแต่แท็กขึ้นไปเลยตั้งแต่ roller บนขึ้นไปนะครับเนี่ยยกขึ้นหมดเลย โอ้นี่ความรู้ใหม่เลยนะครับความรู้ใหม่เลย อ่า แล้วก็ปรับ ปรับให้เอียงซ้ายเอียงขวาได้ครับ เครื่องครับ อันนี้น่าจะติดตู้ด้วยนะครับ ข้าวมันยาวนะครับรถใหญ่ก็ยังเกี่ยวลำบากเลยที่ไปถ้าดอนๆแบบนี้ข้าวมันไม่ยากนะเนี่ยถ้าดอนๆแบบนี้ข้าวเกี่ยวง่ายครับ ถ้าลงไปในน้ำข้าวมันยาวครับรถใหญ่รถเล็กก็ไปลำบากครับ โอ้นี่เวลาจม เวลามีน้ำเยอะๆก็ยกขึ้นนะยกขึ้นเลย โอ้ ปรับเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับให้มัน balance ครับให้ balance กับข้าวที่มันล้มนะครับ โอ้สุดยอดเลย อ่าส่วนข้าว อ่า ถ้าค่าน้ำหนักดีๆก็ได้ประมาณ เกือบเกือบสองตันนะครับท่านผู้ชม ประมาณเกือบสองตัน ถ้าข้าวดีๆเลย เออตอนแรกผมนึกว่ามันยกแค่ช่วงตู้นะมันยกข้างล่างเนาะตั้งแต่ roller บน
ครับยกเฟรมล่างได้เลย
อืม
แต่ว่าของของร้อยห้าตัวเดิม frame frame ตัวนี้เขายังไม่ได้เปลี่ยน frame ตัวล่างเนี่ย
อืม
มันยังมันยังบางอยู่แต่ตัวนี้เอาใช้ตัวหนา
แล้วระบบพวกโซ่พวกนี้ใช้ได้นานไหมกี่พันไร่เนี่ย
ถามว่ากี่พันไร่อย่าว่ากี่พันไร่แล้วของผม ซื้อร้อยห้ามา ได้แปดปีอะ
อืม
แท็กตัวนี้ยังอยู่เหมือนเดิมของผม
โอ้เขาทน
นั่นนะเปิดตู้เลยลูกเปิดตู้ขึ้นมาเลย แต่ถ้าร้อยห้าถ้าไปเจอช่วงหน้าข้าวปังหรือข้าวนาปี แต่ไม่ใช่พายงามนะ จะใช้ได้ดีกว่าตัวนี้ ตัวนี้น้ำหนักจะเยอะกว่า อยู่ล่างเลย มีมีหมุดอยู่มีหมุดอยู่เห็นไหมมีหมุดอยู่ข้าง
ติดตู้อยู่นะท่านผู้ชม
หมุดข้างหน้าเห็นไหม
ประมาณ
นั่นแหละห้าตัว
บรรทุกได้ประมาณร้อยแปดร้อยสิบร้อยเก้าสิบถังอะเกือบสองตันนะบรรทุกแล้วแต่น้ำหนักข้าวครับ
ไหลออกแล้ว
โอเคครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ความรู้ใหม่ของผมเลย โอ้เพิ่งจะเคยเห็นเนี่ยยกได้ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ